วันนี้ premierleague มีการประกาศโปรแกรมฟุตบอลในฤดูกาล 2025-26 ออกมานะครับ แล้วก็ทำเอาแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนปวดหัวกันเลยครับ เพราะว่าพวกเขาเจอเกมหนักตั้งแต่ 6 นัดแรกครับ
Arsenal Siam เปิดทริปไปดู Arsenal pre-season tour ที่สิงคโปร์กับฮ่องกง 3 วัน 2 คืนในราคา 23,500 บาท ทริปที่เวลาน้อยแต่ใช้สอยอย่างคุ้มค่า ในการชมเกมอาร์เซนอลพบเอซีมิลานและที่แลนด์มาร์คของสิงคโปร์ 4 วัน 3 คืนในราคา 28,500 บาท กับทริปเที่ยวอิ่มเอม ดูบอลเต็มอิ่ม การชมแมตช์ซ้อม ดูเกมอาร์เซนอลเจอกันกับนิวคาสเซิลที่แลนด์มาร์คของสิงคโปร์ ราคาเหล่านี้รวมตั๋วเดินทางตั๋วฟุตบอลที่พักมีรถรับส่งตลอดทริป สอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Arsenal Siam หรือว่าสแกน QR Code ได้เลยครับ
เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมฮารุโหดของอาร์เซนอลตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลเลยนะครับ เมื่อ premierleague อังกฤษมีการประกาศโปรแกรมฤดูกาล 2025-2026 ออกมานะครับ โดยนัดแรกครับอาร์เซนอลต้องออกไปเยือนกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่กำลังสร้างขึ้นมาครับ แต่ว่าการเล่นต่อหน้าแฟนบอลเยอะๆแบบเนี้ยพวกเขาก็จำเป็นต้องทำผลงานให้ดี ซึ่งเวลาที่พวกเขาเจอกับอาร์เซนอลที่ไรนะครับมันก็เป็นอะไรที่เล่นยากทุกๆ ครั้งไปนะครับเกมที่ 2 ครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอกันกับทีมลีดส์ยูไนเต็ดครับน้องใหม่หน้าเดิมที่ขึ้นมาเล่นในปีนี้นะครับแต่ว่าเกมที่ 3 ครับเราจะเป็นการออกไปเยือนกับทีมลิเวอร์พูลครับแชมป์ของปีที่ผ่านมา ซึ่งก็จะมีคอนเทนต์อะไรกันเยอะแยะนะครับและไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรกันต่อ ปีนี้ลิเวอร์พูลเองก็ฟอร์มทีมหลาย ๆ อย่างที่จะเข้าทางของอาร์เนอร์ชล็อตมากขึ้นอีกด้วยเกมที่ 4 ครับอาร์เซนอลยังหนักอย่างต่อเนื่องกับการเล่นในบ้านเจอกันกับทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ปีก่อนก็ผลงานดีนะครับผมมาหลุดช่วงสุดท้ายครับที่ไปเล่นแค่บอลยุโรปอื่น ๆ เท่านั้นเกือบจะเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วด้วยนะครับเกมที่ 5 ครับอาร์เซนอลครับต้องเล่นในบ้านเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห ปีก่อนเนี่ยอาร์เซนอล มีผลงานที่ดีกว่าฝั่งของระเบิดสีฟ้าเป็นอย่างมากนะครับแต่ปีนี้ครับเป๊ปก็มีการปรับเปลี่ยนที่ ปีก็แต่ปีนี้ครับเป๊ปก็มีการปรับเปลี่ยนทีมในหลากหลายอย่างเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าอาร์เซนอลจะยังคงรักษาคุณภาพของปีที่ผ่านมาไว้ได้หรือเปล่าครับ เกมที่ 6 ครับ ออกไปเยือนกับทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ถือว่าเป็นของแข็งเป็นของแสลงของทีมเราเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับทั้งบอล premierleague อังกฤษ แล้วก็บอลถ้วยครับโดยเฉพาะรายการ คาราบาวครับที่ปืนใหญ่ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเข้ารอบชิงไปคว้าแชมป์สุดท้ายแพ้ 2 นัดไม่พอ สาลิกาดงก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับผมซึ่งเมื่อดูจากตรงนี้แล้วต้องยอมรับว่าเป็น 6 นัดแรกของอาร์เซนอลที่ค่อนข้างหนักนะครับเราต้องเจอทีมที่เล่นในบอลยุโรปถึง 4 ทีมก็คือลิเวอร์พูลนอตติงแฮมฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่ง 4 ทีมตรงนี้ก็ต้องเสริมนักเตะเข้ามาเพื่อทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ทั้งการเล่นในบอล premierleague อังกฤษเล่นในบอลยุโรปนะครับทั้ง คุณภาพของทีมที่มันต้องเยอะอีกด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อมาดูในภาพรวมของโปรแกรมของอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลหนักแค่การเริ่มต้นฤดูกาลครับที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือกับว่าหนักหนาสาหัสอะไร อาจจะมีช่วงที่ต้องเจอกับทีมเล่นใน top 6 หรือว่าเล่นในบอลยุโรปสัก 2 เกมติดนะครับแต่ก็ที่เหลือก็จะเป็น โปรแกรมอื่นๆที่มันมาเอาสลับสับหว่างกัน ถ้าเป็นโปรแกรมช่วงของพฤศจิกายนช่วงของ Boxing Day ก็ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสอะไรมากจนเกินไป ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งโปรแกรมของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ามา มีโปรแกรมจากบอลถ้วยในประเทศเข้ามาอีกด้วยนะครับผม แล้วก็ยังต้องมาดูเนื้อหาเกี่ยวกับ การซื้อขายนักเตะอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ แต่ถามว่าในแง่ของโปรแกรมส่วนตัวแล้วผมรู้สึกผมชื่นชอบครับ เพราะว่าถ้ามันจะหนักมันหนักตั้งแต่แรกๆเลย เพราะมันจะทำให้ทีมเราจำเป็นต้องเตรียมตัวให้มันดีขึ้นให้มันเร็วขึ้น ในซัมเมอร์นี้เนี่ยการซื้อนักเตะต้องเป๊ะๆนะครับ การออก pre-season ต้องเรียกต้องวอร์มความพร้อมต่างๆนานามากมายนะครับผมแล้วก็การออกสตาร์ทที่เจอกันกับทีมใหญ่ๆตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะครับความฟิตของทั้งสองฝั่งก็อาจจะยังไม่ได้เต็มที่อะไร ดังนั้นการแข่งขันมันจึงอาจจะยังไม่ได้เข้มข้นตั้งแต่แรกๆ แล้วก็จะมีความผิดพลาดให้เราได้ฉกฉวยนั่นเองครับ